ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการตัดต่อวิดีโอในสไตล์ของช่องเราเองค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำเทคนิคลูกเล่นที่เราชอบใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะคะ แต่ว่าขอออกตัวก่อนเลยนะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ตัดต่อวิดีโอเก่ง ก็ทั้งหมดที่เราลองทำมาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงตอนนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่เราเรียนรู้แล้วก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าวิธีที่เราบอกไปเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้อง 100% ในแบบสายตัดต่อวิดีโอเนี่ย ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ โอเค ถ้างั้นเราเริ่มกันเลยดีไหม โปรแกรมที่เราจะใช้ตัดต่อวิดีโอกันในวันนี้นะคะ เราจะลองใช้โปรแกรม Premiere Pro ในการตัดดูค่ะ ที่เลือกโปรแกรมนี้มาก็เพราะว่าเขามีเครื่องมือในการตัดวิดีโอที่เยอะมากๆ ยิ่งถ้าใครถนัดตัดวิดีโอในคอมพิวเตอร์นะคะ คิดว่าโปรแกรมนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตัดวิดีโอกันนะคะ มีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆที่อยากให้ทุกคนไปทำกันก่อนค่ะ คืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือการวางแผนเกี่ยวกับการทำวิดีโอนั่นเองค่ะ สำหรับเราเราก็จะชอบเขียนทุกอย่างที่เราต้องทำเนี่ย list ออกมาให้หมดเลย เพื่อเป็นการทำความเข้าใจกับตัวเองว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง พูดอะไรบ้าง ถ่ายจากมุมไหนบ้าง มุมด้านข้าง ด้านหน้า หรือว่าด้านบน พอเราเขียนเป็นข้อๆแบบนี้แล้วอะค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายมากขึ้น เอาวิดีโอไปตัดต่อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย พอเราถ่ายวิดีโอมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาที่จะทำก็คือการปรับแต่งสีวิดีโอค่ะ เพื่อให้ภาพของเราดูละมุนตามากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะแนะนำเป็นแอปพลิเคชันในการปรับแต่งสีวิดีโอแล้วกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนทำตามได้ง่ายๆ แล้วก็แอปเนี้ยไม่เสียตังค์ด้วย ก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน Snow แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะปรับสีได้เลยค่ะ ดูที่แถบด้านล่างของวิดีโอเราจะเห็นคำว่าฟิลเตอร์ กดเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีฟิลเตอร์เยอะมากให้เราเลือกใช้นะคะก็ลองจิ้มจิ้มดูได้ว่าเราชอบแบบไหน สำหรับฟิลเตอร์ที่เราชอบใช้ก็จะเป็นฟิลเตอร์ A1 A2 แล้วก็มีใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อครีมบ้างบางครั้งค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าวิดีโอต้นฉบับสีเป็นแบบไหน แต่ส่วนใหญ่เราก็จะปรับไว้ที่ไม่เกิน 45 ค่ะ เพราะไม่อยากให้ดูว่าใส่ฟิลเตอร์เยอะเกินไป พอได้เรียบร้อยแล้วก็กด save ได้เลยค่ะ ได้วิดีโอที่สีสวยถูกใจเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะมาต่อที่โปรแกรมตัดต่อค่ะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ Premiere Pro แล้วก็คลิกที่ New Project ได้เลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ตามที่เราต้องการนะคะ พอเข้ามาในหน้าโปรแกรม Premiere Pro แล้วเนี่ย ให้เราดูที่แถบเครื่องมือด้านบนนะคะ คลิกที่คำว่าไฟล์ค่ะ เลือกคำว่า New แล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า sequence ค่ะ เราจะใช้ค่านี้ในการตัดต่อวิดีโอวันนี้นะคะ ค่านี้ก็สามารถใช้ทำวิดีโอลง YouTube ได้ปกติเลย ทีนี้เราก็จะเริ่มเอาวิดีโอเข้ามาตัดต่อกันได้แล้วค่ะ ก็ให้เราไปที่แถบเครื่องมือตรงด้านบนเหมือนเดิมนะคะ คลิกที่คำว่าไฟล์ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Import ค่ะ คลิกเข้าไป จากนั้นเราก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะมาใช้ตัดต่อได้เลยค่ะ พอเรากด Import มาแล้ววิดีโอทั้งหมดของเราก็จะมีอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้ค่ะ ตรงนี้นี่ ถ้าเราต้องการจะตัดต่อวิดีโอไหนนะคะ แล้วก็คลิกที่วิดีโอ แล้วก็ลากมาวางตรงพื้นที่ทำงานในส่วนนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้นะ โอเคค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการเริ่มตัดแล้วก็ต่อวิดีโอแล้ว เราก็จะเข้ามาดูในไฟล์วิดีโอของเราค่ะ ว่ามีส่วนไหนบ้างที่เราอยากจะเก็บเอาไว้ ส่วนไหนที่เราอยากจะตัดออก ส่วนที่เราอยากจะตัดออกเราก็กดตัว C นะคะที่คีย์บอร์ด จากนั้นเราก็จะเห็นว่าขึ้นเป็นใบมีดแบบนี้นะคะ นี่ เราก็ใช้ใบมีดเนี้ยค่ะ มาจิ้มในส่วนของวิดีโอที่เราไม่ต้องการออกได้เลย เอาวางไปแบบนี้ พอเรากดตัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย วิดีโอก็จะขาดออกจากกัน ให้เราคลิกส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็กด delete ออกได้เลยค่ะ พอเราตัดวิดีโอส่วนนั้นออกไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างคลิป 2 คลิปใช่ไหมคะ ให้เรากดตรงช่องว่างนี้นะคะ แล้วก็กด delete ไปอีกทีนึงค่ะ คลิป 2 คลิปก็จะเข้ามาชนกัน พอทีนี้เราลองกดดูนะคะ เราก็จะได้เป็นวิดีโอที่เราตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปแล้ว ชนอยู่กับวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะคะ เราก็เอาวิดีโอมาตัดแล้วก็ชนกันไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบทั้งหมด พอได้วิดีโอที่เรียงต่อกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อมาที่เราจะทำก็คือการใส่ตัวอักษรให้วิดีโอค่ะ สำหรับเราเนี่ยจะมีการใส่ตัวอักษรอยู่ 2 แบบ คือการใส่เป็นคำบรรยายในคลิปวิดีโอ กับการใส่แบบที่เป็นเหมือน artwork ของคลิปวิดีโอค่ะ วิธีการใส่ตัวหนังสือแบบที่เป็นเหมือน artwork นะคะ เราก็จะคลิกเข้าไปที่สัญลักษณ์ Type Tool ตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วเราก็คลิกไปที่ตำแหน่งหน้าจอตรงที่เราต้องการจะพิมพ์คำคำนั้นได้เลยเนาะ ในแถบทางด้านซ้ายมือ ถ้าเรากดเข้าไปดูเราก็จะสามารถเปลี่ยนแบบตัวอักษร สี เส้นขอบ หรือว่าเงาของตัวอักษรได้หมดเลย ส่วนฟอนต์ที่เราชอบใช้ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวก Arial แล้วก็ฟอนต์ในตระกูล Serif ทั้งหมด อ้อแล้วก็มีอีกฟอนต์หนึ่งที่เราชอบใช้นะคะ ชื่อฟอนต์ว่า Abril Fresh Face ค่ะ อันนี้ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการใส่ตัวหนังสือที่เป็นคำบรรยายด้านล่างของวิดีโอค่ะ แบบนี้เราก็จะชอบใช้ในเวลาที่เราไม่ได้พูดอะไรออกไป แต่ว่าอยากจะเล่าเรื่องนะ อย่างเช่นคลิปนี้ค่ะ
600 miles and a college degree.
I guess that neither one is calling you now.
วิธีใส่ตัวอักษรแบบนี้เราก็จะเข้าไปที่แถบเครื่องมือด้านบนนะคะ เลือกคำว่า File New แล้วก็เลือกคำว่า Captions ค่ะ พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้เรากดเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็น Open Captions ค่ะ เราก็จะเห็น Caption ของเรานะคะ เป็นแถบสีม่วงๆตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเราก็จะสามารถพิมพ์คำที่เราต้องการได้เลยค่ะ เลือกสี เลือกฟอนต์ เลือกตำแหน่งของแคปชั่นได้หมดเลยเนาะ มาต่อกันค่ะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการหาเพลงมาใส่ให้เข้ากับคลิปของเรานะคะ สำหรับเราเนี่ยจะใช้เวลาในส่วนนี้ค่อนข้างนานเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยมันก็จะเหมาะกับ mood ของเพลงไม่เหมือนกันเนาะ แหล่งในการหาเพลงของเรานะคะ หลักๆก็จะมาจากเว็บไซต์นี้ค่ะ Epidemic Sound ที่เนี่ยเขาก็จะรวบรวมทั้ง Sound Effect แล้วก็เสียงเพลงไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปแล้วก็ลองเลือกดูได้เลยนะคะ แต่ว่าของเว็บไซต์เนี้ยจะเป็นแบบเสียเงินนะคะ ทุกคนก็ลองเลือกดูได้ค่ะ มีทั้งแบบรายเดือนแล้วก็รายปี หรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเสียเงินก็สามารถไป search หาใน YouTube ใน SoundCloud ได้ค่ะ search คำว่า music no copyright BGM music ก็จะมีขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ให้ทุกคนลองเลือกดู แต่ว่าต้องอ่านรายละเอียดดูดีๆนะคะ ว่าเขาแจกฟรีจริงไหม แล้วก็อย่าลืมให้เครดิตกับเจ้าของเพลงด้วยค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เนาะ ส่วน Sound Effect Free เนี่ยก็สามารถหาได้เหมือนกันค่ะ ลอง search ว่า Popular Sound Effect for YouTuber อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะขึ้นมาเยอะมากๆเลยให้เราเลือก แบบเสียงคลิกที่หลายๆคนชอบใช้ หรือว่าจะเป็นเสียงป๊อปก็มีหมดเลยค่ะ มาถึงส่วนที่จะทำให้วิดีโอของทุกคนดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ก็คือการใส่ลูกเล่นเข้าไปในวิดีโอนั่นเอง วันนี้เราจะมาแนะนำ3วิธีนะคะ ที่จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคที่เราชอบใช้ประจำอยู่ในช่องของเราด้วย อย่างแรกก็คือการใส่กรอบหรือใส่พื้นหลังให้วิดีโอค่ะ ที่เห็นกันบ่อยๆก็คือกรอบโพลารอยด์ที่เราชอบใช้อันนี้เนาะทุกคนก็สามารถไปดาวน์โหลดกรอบแบบที่ชอบมาได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าจะต้องเป็นไฟล์ .png เพื่อที่เราจะได้สามารถเอามาวางทับบนวิดีโอของเราได้เนาะ พอเราดาวน์โหลดกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กด import กรอบนั้นเข้ามาค่ะ เอามาวางบนวิดีโอช่วงที่เราต้องการจะใส่กรอบ ถ้าเราอยากจะให้กรอบอยู่ด้านหน้าเราก็ต้องวางบนวิดีโอนะคะ เราสามารถแก้ไขขนาดได้จากเมนูทางด้านซ้ายมือนะคะ เข้าไปดูตรงคำว่า scale ค่ะ ตรงนี้เราจะพิมพ์ค่าเข้าไปได้เลยค่ะ ว่าต้องการให้มีขนาดเท่าไหร่ และถ้าจะย้ายตำแหน่งของกรอบนี้ก็ให้ทุกคนไปคลิกที่คำว่า motion ค่ะ ทางแถบด้านซ้ายมือเหมือนกัน แล้วเราค่อยมากดเลื่อนตำแหน่งเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตรงหน้าจอนี้ค่ะ พอเราเอากรอบมาวางแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวิดีโอของเราอ่ะมันล้นกรอบอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเข้าไปแก้ไขขนาดของวิดีโอเหมือนกันค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลย ดูที่เมนูฝั่งซ้ายนะคะ ตรงคำว่า scale แล้วเราก็เลื่อนเพื่อลดขนาดของวิดีโอดูได้เลยค่ะ เอาให้มันพอดีกับกรอบนะ ถ้าอยากจะปรับตำแหน่งก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ ไปคลิกตรงคำว่า motion พอคลิกที่คำว่า motion เสร็จแล้วอ่ะ ก็ค่อยมาขยับตำแหน่งตรงหน้าจอนะคะ ส่วนการใส่พื้นหลังให้วิดีโอเนี่ยก็จะเหมือนกับการใส่กรอบให้วิดีโอเลยค่ะ เพียงแต่ว่าพื้นหลังที่เราลากเอามาวางตอนทำงานเนี่ย เราจะต้องเอาไว้ที่แถบด้านล่างของวิดีโอเนาะ ก็คือหลักการง่ายๆ ถ้าอะไรที่เราอยากจะให้อยู่ด้านหน้าวิดีโอเนี่ย เราก็จะลากแล้วก็มาวางไว้ที่แถบด้านบนของวิดีโอค่ะ ส่วนอะไรที่เราอยากจะให้อยู่ด้านหลังเป็นภาพพื้นหลัง เราก็จะลากแล้วมาวางไว้ที่แถบด้านล่างของวิดีโอเราเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำพื้นหลังสีเรียบๆในโปรแกรมนี้ดูนะคะ ก็เข้าไปที่แถบเครื่องมือด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ตรงคำว่า File New แล้วก็เลือก Color Matte ค่ะ ตรงนี้เราก็จะสามารถจิ้มจิ้มเลือกสีของพื้นหลังที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ลากเอามาวางไว้ที่แถบด้านล่างของวิดีโอค่ะ เหมือนที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะว่าอันนี้จะเป็นพื้นหลัง เพราะฉะนั้นเราก็จะไว้ที่แถบด้านล่างของวิดีโอค่ะ นี่เราก็จะได้พื้นหลังเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้ อีกวิธีหนึ่งที่เราชอบใช้มากๆนะคะ ก็คือการทำให้ภาพแล้วก็เสียงในวิดีโอเนี่ยมันขยับเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันค่ะ แบบนี้ ขั้นตอนสำคัญของการทำวิธีนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องมาจับจังหวะของเสียงเพลงกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงนี้แล้วก็จับจังหวะไปพร้อมๆกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาภาพในวิดีโอเนี่ยมาตัดให้ตรงกับจังหวะของเสียงเพลงที่เราฟังไปเมื่อกี้ค่ะ วิธีการนะคะก็ให้เราไปเลื่อนดูในวิดีโอค่ะว่าช็อตไหนที่เราจะเอามาทำเป็นภาพ stop motion ต่อกันบ้างนะคะ สมมุติว่าเราจะเอาจุดนี้ แล้วก็คลิกขวาที่ตรงจุดนั้นนะคะ จากนั้นเลื่อนมาที่คำว่า insert frame hold segment ค่ะ เราก็จะได้ภาพที่มันนิ่งๆมาแล้ว1ช็อตนะคะ ตรงส่วนนี้เราก็สามารถเอาไปตัดให้มันตรงกับจังหวะเพลงที่เรากำหนดเอาไว้เมื่อกี้ได้เลย ต่อมาเราลองมาหาอีกสัก1ช็อตนะคะ เพื่อเอามาต่อกันค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลย เลื่อนดูในคลิปนะคะ หาช็อตที่ต้องการ แล้วก็คลิกขวาตรงตำแหน่งนั้นนะคะ เลือก insert frame hold segment ก็จะได้เป็นภาพนิ่งช็อตนั้นออกมาอีกช็อตหนึ่งแล้ว แล้วเราก็เอาภาพมาต่อกันนะคะ จากนั้นก็ตัดให้ตรงกับจังหวะของเพลงที่เราจับไว้เมื่อกี้เนาะ ทีนี้พอเรากดดูเนี่ยเราก็จะได้วิดีโอออกมาประมาณนี้ค่ะ มาต่อกันที่ลูกเล่นที่จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูน่ารักแล้วก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือการใส่ GIF หรือว่า Animation Sticker เข้าไปในคลิปนั่นเองค่ะ วิธีการที่เราชอบทำนะคะ ก็คือจะไป search หาใน YouTube ค่ะ search ว่า sticker overlay for edit นะคะ อันนี้เราก็สามารถกดดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยค่ะ บางคลิปเขาก็จะบอกว่าให้ให้เครดิตเขาด้วยอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมให้เครดิตเขานะ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วเราก็กด import มาที่โปรแกรมเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะมาเลื่อนเลื่อนดูสติกเกอร์ส่วนที่เราชอบนะคะ ตรงไหนที่เราไม่เอาเราก็สามารถตัดทิ้งไปได้เลย จากนั้นเราก็ลากเอาไปวางบนวิดีโอส่วนที่เราต้องการจะใส่สติกเกอร์ได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันยังมีพื้นหลังสีดำติดมาด้วยอยู่เนาะ ก็ให้เราไปที่แถบทางด้านขวามือค่ะ ตรงคำว่า Effects คลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ในช่องว่างนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่า Luma Key ค่ะ จากนั้นเราก็ลากคำว่า Luma Key นะคะ เอามาวางบนแถบ Animation Sticker ได้เลยค่ะ คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งสำหรับดูดสีดำออกไปจากสติกเกอร์ของเราค่ะ พอเรามากดดูในวิดีโอก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เพิ่มความน่ารักปุ๊กปิ๊กให้กับวิดีโอเราได้อีกระดับหนึ่ง และนี่ก็เป็นวิธีการตัดต่อวิดีโอในสไตล์ของช่องเราเองค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าหุยทำไมมันดูมีรายละเอียดเยอะจัง แต่ว่าเราก็อยากจะมาแนะนำให้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็อยู่ที่แต่ละคนเนี่ยจะไปปรับใช้กันได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ใครเอาวิดีโอไปตัดต่อตามแล้วเนี่ย อย่าลืมแท็กมาให้ดูบ้างนะ รอชมวิดีโอของทุกคนอยู่ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย